มี ตะเกียง ตะเกียงเก่าๆนะครับเนี่ยเป็นชั้นวางของนะก็มีถ้วยมีชามมีขัน มีอาสนะผ้าห่มมีเสื่อนะครับ เขาไม่อยากให้เกิดความแตกแยกวัดป่าวัดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเลย ให้ยุบตรงนี้นะ
แม่น
โอ้ยเขายกขึ้นแค่อยู่ได้จัก มือจักเดือนหนึ่งพญารัต
บ่
พระบดี
อ๋อ
พระบดีอยู่บ่ได้หรอกพระบดี
แล้วแล้วปัจจุบันนี่เขาเจ้ายังให้พระอยู่บ่
บ่
เพิ่นบ่ให้อยู่
เศร้าเลย
บ่ให้อยู่เลย
ขันพามาอยู่ ไทบ้านผิดกัน
โอ
มันเป็นจังซั่น
้
เพิ่นเลยบ่ให้อยู่
เดี๋ยวกูกูวัดป่ากูวัดบ้านอยู่นี่นะ
อ๋อเขาบ่อยากให้แบ่งแยกเนาะ
บ่บ่
แม่น
อยากให้เหลือวัดบ้านวัดเดียว
เออให้เหลือวัด
แม่น
อ๋อ
เดียวเพราะว่าขันมาวัดป่าแล้วกันเอาละเครียดให้กันระบาด
ว่ากันแล้ว
<laughs>
พี่น้องก็ผิดกันบาดนี้โอ้ยมานายเห็นว่า
เออเออเอออ๋อ
มันนั้นเป็นทำนองนั่นล่ะ
คล้ายๆว่า
เพิ่นก็เลยไทบ้านก็เลย
มันแบ่งพรรคแบ่งพวกครับ
อ๋อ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 
ถ้า ถ้ามีน่ะ
ก็เลย
ก็เลยเลยหยุดเลย
เพื่อบ่ให้เกิดความแตกแยกใน
แม่นแม่นบ่ให้แตก
บ่ให้แตกแยก
หมู่บ้านก็เลยให้เหลือวัดเดียวซะ
บ้าน
แม่นครับ
เฮ็ดบุญกับไปเฮ็ดนำกันอยู่พุ่น
แม่น
เออ
อ๋อ
อันนี้ขันย่ำออกบุญจังซี่ก็ ผู้ใดออกหน่อยก็จมบัด
อ้าว
ว่าให้วัดป่าหน่อยวัดเว้าไป ว่ะโอ้ยจะเป็นอย่างของมนุษย์นี่วะ
<laughs> อืมยากยากยากครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งข้างในครับผม
ครับครับ เออไปไปเบิ่งดูลอง
ครับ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  <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ทิดขวัญอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ทิดพามาสำรวจ สำนักสงฆ์ป่าช้านะครับ น่าจะน่าจะเป็นเสาเสาหลุมศพนะครับนะตรงนี้นะ สำนักสงฆ์ป่าช้า บ้านหนองแสงนะครับ ตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับโอ้โหรกมากครับ คือที่นี่ก็คง ร้างมานาน ร้างมาหลายปีแล้วล่ะ นะ โอ้โหรกมากครับ อาจจะเป็นเพราะ <laughs> ที่ทิศเข้าผิดทางหรือเปล่า นะ เป็นป่าช้าเก่านะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะในวัดบ้านเขาก็มีเมนมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะป่าช้าก็เลยไม่ได้ใช้นะครับก็ปล่อยให้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ทั่วไปอย่างนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นกุฏิเก่านะครับ อืมเป็นกุฏิเก่าครับ อ่าระเบียงข้างหน้านี่ผุพังลงมาแล้วนะ พังหมดละ โอ้สังกะสี ก็มี นะครับเศษผ้าห่มจีวรเก่านะครับเก้าอี้นะ อืม ภายในกุฏิก็ ผุพังหมดแล้วนะครับ สังกะสียังดีนะแต่โครงหลังคาเป็นไม้ยูคานะ โครงหลังคาเป็นไม้ยูคาปลวกขึ้นครับ ปลวกขึ้นหมดแล้ว ผุพังแล้วครับเพราะว่า ล้างมาหลายปีนะ ทางโน้นพี่ทิดยังมองเห็น ศาลานะครับผมเดี๋ยวพี่ทิดพาไปดู โอ้โห ล้างสนิทครับ <laughs> ล้างสนิทล้างได้ใจเลยคงล้างมาหลายปีแล้วนะครับผมเนี่ย เตียงอะไรก็ผุหมดแล้วอะ มีพระพุทธรูปนะเศียรขาดนะวางอยู่ ทางนู้นก็รู้สึกว่าจะมีกุฏินะแต่พังลงไปแล้วเดี๋ยวพี่ทิดค่อยพาไปดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวพี่พามาดูตรงนี้ก่อน เงียบสนิทเลยครับ <laughs> ก็เป็นป่าช้าเนาะ <laughs> ใครจะเข้ามาครับ อ๋อนี่ครับเป็นเชิงเทียนเก่านะครับ ท่านนั้นก็มีสังกะสงสังกะสีนะพิงต้นไม้อยู่ มีตะกร้า เหมือนเหมือนเขาเอามาทำรังไก่ประมาณนั้นนะ นี่เป็นศาลาครับ เป็นศาลาเก่า ตรงนี้เป็นเตียงนะครับโอ้โห ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเตียงเหมือนกันเป็นเตียงวางถ้วยวางชามนะ มีกระมังคว่ำอยู่ มีบาตรเก่าๆครับ มีบาตรเก่าๆอยู่ตรงซอกต้นไม้นะครับที่ตอไม้แล้วก็ ถ้วยชามถาดเก่าๆนะครับ นี่เป็นศาลา ก็หลังใหญ่อยู่นะ หลังใหญ่พอสมควร โอ้โหครับ โอ้สุดๆเลย รก อ่าตรงนี้มีโอ่งมังกรนะโอ่งมังกรราชบุรี <laughs> มีเขาเขียนไว้ข้างโอ่งนะ อ่านี่ก็เป็นที่รองน้ำฝนลงโอ่งนะครับ โครงหลังคาเป็นไม้นะเป็นไม้ยังดีครับยังดี โครงหลังคายังดีมาก พื้นเทปูนนะครับตรงนี้เทปูน นะตรงแท่นอาสน์สงฆ์ตรงที่พระนั่งนี่ก็เทปูนเรียบร้อยนะครับ มีร่องรอยของหลอดไฟนะ นี่นี่คือ ระฆังเล็กครับโอ้ ระฆังกระทัดรัดนะระฆังเล็กๆมีร่องรอยของสวิตช์ไฟนะครับโต๊ะหมู่บูชาครับผม มีโต๊ะหมู่บูชามี อ่าพระพุทธรูปนะ อันนี้น่าจะเป็นบาตรน้ำมนต์นะบาตรที่ท่านเอาไว้ทำน้ำมนต์ อืมคงไม่มีใครเข้ามานานแล้วครับนะดูจากร่องรอย ธูปเทียนก็ไม่มีใครจุดใครอะไรเลย นะขอดูได้บาทหน่อยนะครับ น่าจะเป็นบาทน้ำมนต์นะอ๋อครับผม เป็นบาทน้ำมนต์นะครับนะ คือพระที่ท่านอยู่เวลามีคนอยากรดน้ำมนต์อย่างเงี้ยท่านก็รดให้อย่างนี้นะครับ นี่ครับนะเป็นโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่ยังดีนะโต๊ะหมู่ยังดีพระองค์พระก็ยังดีครับ ก็ทำดีอยู่นะทำดีอยู่ เสาตรงกลางเป็นไม้นะแต่เสา อ้าวมีเสาอื่นเป็นปูนหมด <laughs> นะครับ นะเสาศาลาทั้งหมดเป็นปูนหมดนะครับ แต่เสากลางตอนเนี้ย เป็นไม้ครับ <laughs> มีเสาไม้ต้นเดียวนะครับ มีเก้าอี้มีอาสนะเก่าๆนะตามพื้นมีอาสนะมีเสื่อมีหมอนครับ ตอนนี้เป็นรูปหลวงปู่มั่นนะครับพิงอยู่ ก่อด้วยอิฐแต่ยังไม่ฉาบนะท่านคงทำยังไม่แล้วเสร็จนะครับ อ๋อท่านไม่ได้ล็อกนะครับท่านไม่ได้ล็อก อ่าประตูศาลาท่านไม่ได้ล็อกเดี๋ยวพี่ทิดพาเข้าดูครับ อ๋อ อันนี้เป็นห้องหลังศาลานะครับปูกระเบื้องสีขาวนะ ปูกระเบื้องสีขาว มี ตะเกียง ตะเกียงเก่าๆนะครับเนี่ย วางอยู่ อ่าหน้าต่างเป็นบานกระจกนะเป็นบานเลื่อนเป็นกระจกบานเลื่อนครับ โอ้โห มีประตูหลังด้วยมีห้องน้ำในตัวนะครับเนี่ย มีห้องน้ำในตัวโอ้ยตุ๊กแก <laughs> ตัวเบอเริ่มเลย อ่าข้างบนบนห้องน้ำเนี่ยครับบนหลังคาห้องน้ำเนี่ยเขาทำเป็นชั้นวางของมีถ้วยมีชามมีกะละมังนะครับ มุมตรงนี้ก็เป็น เป็นชั้นวางของนะก็มีถ้วยมีชามมีขัน มีอาสนะผ้าห่มมีเสื่อนะครับ มีรางหลอดไฟเก่า อืมอ๋อเป็นแก้วน้ำนะเป็นแก้วน้ำเป็นขันเป็นตะกร้าของใช้ใน ที่พักสงฆ์ป่าช้าแห่งนี้นะครับมีหวดนะ มีพาน กระติกน้ำ อ๋อมีแผงสวิตช์ไฟครับข้างล่างนะเขาทำซ่อนไว้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังคาก็ยังดีครับหลังคาโครงไม้ยังดี อันนี้เป็นประตูประตูข้างหลังนะประตูหลังศาลาครับ มีเป็นอุ้ยนกอะไรในป่าสวย นกตัวใหญ่มากอ่า มีบานหน้าต่างเก่าๆนะครับวางอยู่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยครับ ข้างหลังศาลานะ ข้างหลังห้องหลังศาลา ครับ สภาพยังดีครับสภาพยังดีทุกอย่าง อ่า ทำดีอ่ะหน้าต่างก็เป็นบานสไลด์นะบานกระจกสไลด์ ตรงนี้เป็นที่แขวนกฎนะแขวนกฎของครูบาอาจารย์นะ สมัยที่ยังมีพระอยู่นะครับ พวกอิฐพวกหลังคาพวกพื้นดีหมดครับไม่แตกไม่ร้าวนะ ไม่แตกไม่ร้าวแต่ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าท่านจะเทหยาบๆเพื่อจะปูกระเบื้องอะนะแต่ทีเนี้ย <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงนะครับแล้วก็ ปล่อยทิ้งร้างไปนะครับ ขี้ฝุ่นครับฝุ่น ทั้งฝุ่นทั้งแมงมุมขึ้นเยอะแล้วนะครับ เงียบครับเงียบกริบเลยนะเพราะเป็นป่าช้าเนาะ โอ้ตรงโน้นครับผมมี น่าจะเป็นซากกุฏิเก่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทิดพาเดินไปดูนะครับนะตรงนี้ก็เป็นศาลานะศาลาใหญ่ กว้างนะครับกว้างอยู่กว้างขวางพอสมควรสำหรับอ่า เอ้าข้างโน้นมีกุฏิครับ มีกุฏิ เอ่อไปดูทางไหนก่อน <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทิดพาไปดูกุฏิร้างข้างหลังศาลาก่อนนะครับ ตรงนี้มีโอ่งน้ำนะยังมีน้ำนะครับ น้ำอ่าคงมีฝนตกแล้วก็มีน้ำขังอยู่ในโอ่งมังกรนะครับผม นะมีครกมีกระด้งนะครับ แก้วน้ำ ไม่รู้ไปได้หรือเปล่าทางนี้ แต่รกมากครับเนี่ย ดูหญ้าดูอะไรโอ้โห รกจริงๆ อ๋อตรงนี้ครับหลังศาลานะครับผมหลังศาลามี มีโอ่งแดงนะโอ่งใหญ่โอ่งเก็บน้ำนะแต่เขาล้มไว้ ไม่ให้มีน้ำขังนะเดี๋ยวกลัวว่าไม่มีพระอยู่เดี๋ยวจะเป็นอ่า ที่เพาะลูกยุงนะครับ โอ้โห โอ้ยคงโดนทิ้งร้างนานแล้วครับนะ ก็ยังมีร่องรอยของไม้หน้าสามนะเป็นเหมือนที่ท่านทำเตียงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็นกุฏินั่นแหละครับ นะ น่าจะเป็นกุฏิเก่าปลวกกินโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็ กุฏิก็ได้ยุบลงนะก็เลยเหลือแต่โครงหลังคานะ กับกุฏิหลังโน้นนะที่พี่ทิศพาดูทีแรกครับ ก็จะมีอ่าก็จะ <laughs> มีร่องรอยให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าเป็นกุฏิหน่อย ถนนยังมีก๊อกน้ำนะครับ มีก๊อกน้ำนะมีท่อน้ำมีก๊อกน้ำแต่รกครับทางเดินไปไม่ได้นะ สิ่งปลูกสร้างมีอีกไหมทางนี้ อืมมีครับยังมีอยู่ อ๋อ เฮ้ยมีกุฏิหลายหลังอยู่นะครับเนี่ยแถวๆเนี้ย อ๋อเดี๋ยวพี่ทิพย์จะพาเดินไปดู ไม่รู้ไปได้ปะ ตามพื้นก็ยังมี พวกทัพพีพวกของใช้นะพวกแก้วน้ำนะครับผม ยังมีร่องรอยให้เห็น เนี่ยมีร่องรอยของ ท่อน้ำก๊อกน้ำนะครับ โอ้โห ลกได้ใจจริงๆ อ๋อนี่ มีร่องรอยของ กิ่งไม้นะกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักครับ ตรงนี้เป็น อ๋อ เป็นทางเดินจงกรมเก่าของครูบาอาจารย์นะครับเนี่ย ข้างในก็มีสังกะสีนะเนี่ย ต้นไม้หักครับ <laughs> หักพับลงทับต้นไม้เล็กๆแถวนี้นะ โอ้ทางจงกรมยาวมากครับยาวมากนะ โอ้โห ไม่ <laughs> ห้าสิบเมตรแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยาว ต้นไม้เล็กๆขึ้นเยอะเลย อ่าเขาเรียกต้นอะไร ต้นติ้วนะครับต้นติ้วนะที่เขาใช้ยอดมันจิ้มน้ำพริกนะครับเนี่ย ต้นเขาจะเป็นน้ำหนามอย่างเงี้ย อ๋อเป็นทางเดินจงกรมนะครับตรงนี้นะ โอ้โห อันนี้เป็น เหมือนบ่ออะไรสักอย่างนะเมื่อก่อนนะน่าจะเป็นบ่อสวยงามนะครับ อันนี้เป็นทางหัวจงกรมนะก็จะมีที่ จุดเทียนหรือว่าจุดตะเกียงนะให้แสงสว่าง หัวทางเดินจงกรมไปถึงท้ายทางเดินจงกรมนะครับ ที่เหลือ สิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นก็ไม่เห็นนะครับ ต้นไม้เล็กๆเยอะเลยนะต้นไม้เล็กๆกำลังเจริญเติบโตเยอะเลย แต่ตรงนี้เป็นป่าแห้งป่าแล้งนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นป่าแห้งๆแล้งๆตัวนี้เป็น จอมปลวกใหญ่นะครับเป็นจอมปลวกใหญ่ ต้นอะไรเนี่ย เอ่อเหมือนต้น ต้นเต็งหรือเปล่าต้นเต็งครับ เป็นทางเดินจงกรมนะครับ ที่เหลือก็พี่ทิดก็มองไม่เห็นอะไรครับ มีกองฟืนเหมือนว่าชาวบ้านจะมาหาฟืนในป่านี้นะ นะเป็นป่าไม้เล็กๆครับ มีขวดน้ำนะ ขวดน้ำก็เก่ามากนะ แสดงว่าแทบไม่มีใครเข้ามาเลยนะนะครับ มีร่องรอยของกุฏงกุฏิเนี่ยกองฟืนที่ชาวบ้านหาไว้นะแต่เขายังไม่ได้เอากลับไป อืม โอ้รกเอาเรื่องเลย คือไม่มีร่องรอยของทางเดินไม่แบบเป็นทางวัวทางควายทางคนเดินเข้ามาหาเห็ดอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลยนะ เป็นรกทึบอย่างนี้เลยนะ คือแหวกทางเดินเอาเอง <laughs> นะครับ นะซากกุฏิเก่านะครับเป็นสังกะสีเยอะเลยนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นเศษกระเบื้อง นี่ก็เป็นศาลานะครับ อืม มีอะไรบ้างแถวนี้ นะครับเป็นกระเบื้อง กระเบื้องรอนใหญ่นะท่านพิงไว้ ท่านไม่ได้ใช้อะไร เนี่ยครับเป็น เมื่อก่อนเขาเป็นก๊อกน้ำมาตรงนี้นะเนี่ยมีท่อประปา โผล่ขึ้นมา เป็นเศษผ้าเหลืองเก่าครับ ตามพื้นก็มีสายไฟนะครับ มีสายไฟเก่าๆ เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปทางศาลาใหญ่อีกครั้งนะครับเพื่อเดินทะลุไปดูกุฏิอีกหลังนะครับ อันนี้ต้นลังนะโอ้ใหญ่นะต้นลัง โอ้โหครับ <laughs> ทางเดินนะเป็นหญ้าคานะครับ อืมเป็นรางรองน้ำฝนเนาะท่านใช้เก้าอี้ ทำวางสังกะสีแล้วก็รองน้ำฝนลงโอ่งมังกรครับ เป็นศาลาครับ ชอบระฆังเนี่ยเลย <laughs> ใบกระทัดรัดครับนะ นี่ก็เป็นจีวรเก่านะครับเป็นจีวรเก่า มีถัง เป็นสังกะสีเก่า มีอะไรอีกไหมทางนี้ ไม่มีนะครับไม่มีสิ่งปลูกสร้างอีกแล้วนะครับ มีแค่ตรงนี้นะครับที่เป็น ที่มีให้เห็นนะ เป็นสิ่งปลูกสร้างให้เห็นได้ชัดเจนว่าเคยมีพระสงฆ์อาศัยอยู่ที่นี่นะครับก็คือศาลาหลังนี้นะครับ ต้นไม้ก็เริ่มแทงกิ่งเข้ามาแล้วนะ แทงกิ่งแทงยอดเข้ามาละ แต่โครงไม้ยังดีครับยังดีมากๆเลยนะ ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะโครงหลังคาครับ เสาปูนก็ยังดูใหม่ๆอยู่เลย <laughs> แต่ตรงนี้ท่านยังไม่เทพื้นนะท่านเทเฉพาะตรงนี้แล้วก็ เป็นห้องศาลานะเป็นห้องในศาลานะเป็นห้องที่ปลูกกระเบื้องอย่างดีนะอย่างดีทุกอย่างครับอย่างดี อันนี้เป็นกอไผ่หน้าศาลานะครับ อ๋อมีร่องรอยทางเดินลางๆอยู่แล้วเนี่ย เห็น หรือใช่ไหม <laughs> โอ้โหครับ อืม ก็ยังว่าครับนะเมื่อก่อนเขาก็ใช้ ป่าช้าเป็นที่เผาศพไง นะแต่ปัจจุบันนี้เขาก็มีเมรุมีอะไรหมดแล้วนะครับทุกที่นะทุกหมู่บ้านนะครับ น้อยหมู่บ้านนะที่จะไม่มีเมรุอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยมี พระพุทธรูปนั่งอยู่รูปเดียวนะครับพระพุทธรูปขาว ตัวนี้เป็นกุฏินะครับเป็นเหมือนกระต๊อบนะเป็นเหมือนกระต๊อบกระท่อมหรือจะเรียกว่ากุฏิก็ได้นะครับนะ แต่ความสูงก็ประมาณเตียงนะครับความสูง ความสูงประมาณเตียงความกว้างก็ประมาณเตียงสองอันประกบกันอย่างนี้นะครับประมาณนั้น โครงข้างบนก็เริ่มเริ่มเริ่มจะผุพังแล้วครับนะ แต่ไม้ไม้หน้าสามข้างบนนะที่โครงหลังคานะเขาทำเป็นไม้หน้าสามอย่างดีนะ ก็เลยทนปวกทนฝนทนแล้งหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นเตียงไม้ไผ่นะท่านต่อออกมาไว้นั่งเล่นอะไรประมาณเนี้ย นะครับ สังกะสีก็ยังพอใช้ได้นะจริงๆแล้วก็ยังพอใช้ได้นะครับ ที่นี่อาจจะมีสิ่งปลูกสร้างมากกว่านี้นะครับอาจจะมีกุฏงกุฏิหลายหลังกว่านี้นะแต่คงผุพังไปหมดอย่างนี้นะครับ คือไม่มีพระอยู่บูรณะดูแลเนาะ ก็เริ่มผุพังไป รกมากครับหญ้านะรกนะ <laughs> หญ้ารกมากเนี่ยเหมือนมี เป็นร่องรอยเหมือนมีรถไถรถอะไรเข้ามาอยู่นะ คงเป็นทางไปไร่ไปนาของชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นกุฏิอีกหลังครับนะ แต่หลังคาได้พังพับลงมาแล้ว นะ ข้างในก็มี ไม้ที่เป็นพื้นนั่งนะก็ยังมองเห็นอยู่นะ แต่โครงสร้างไม่ไหวครับโครงสร้างล้มหมดแล้วนะ เป็นเสาไม้นะเป็นเสาไม้ที่ไม่ใหญ่ ทำเป็นกระต๊อบเป็นที่พักชั่วคราวอย่างนี้นะ พังหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกุฏิหลังใหญ่อยู่นะเนี่ยดูจากโครงหลังคานะครับ ที่เหลือก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้วนะ <laughs> อ๋อเนี่ยเป็นทางเดินลางๆอยู่นะ มีให้เห็นลางๆอยู่ว่ามีทางเดิน เป็นทางรถยนต์เมื่อก่อนนะนะน่าจะเป็นทางรถยนต์เมื่อก่อนที่เขา มาเผาศพมาอะไรอย่างเงี้ยมาทำบุญกับพระอย่างเงี้ยนะครับอ๋อเป็นทางไปศาลา <laughs> เนี่ย เป็นทางไปศาลาที่พี่ทิดพาดูเมื่อกี้นะครับนะแต่พอไม่มีพระอยู่เนาะ ถนนหนทางก็ รกนะต้นไม้ต้นหญ้าก็ขึ้นรก มองไม่เห็นทางละ ร้อนครับช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับแต่กลางคืนยังหนาวอยู่นะ เมื่อคืนก็หนาวอยู่ ตอนนี้มี ขาบาด ขาบาด ห้อยอยู่กิ่งไม้นะครับ มองทะลุป่าไปก็ยังเห็นนะยังเห็นศาลาอยู่ครับ แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นว่า สีเขากลมกลืนกันมากฤดูแล้งนะตรงนั้นก็เป็น กุฏิหลังแรกที่พี่พาดูต้นคลิปนะครับหลังคาเขาพับลงนะ ตอนนี้เป็นต้นกระบอกใหญ่ครับกระบอกใหญ่ ใบกระบอกก็เริ่ม <laughs> แดงเหลืองแล้วนะครับ อีกหน่อยก็คง ไม่เหลือใบให้ดูละ ก็ เหลือแค่ศาลานะครับสรุปแล้วเหลือสรุปแล้วก็คือเหลือแค่ศาลานะที่ยังดีอยู่ที่เหลือกุฏิ ส่วนกุฏิที่เหลือก็คือใช้การไม่ได้แล้วนะครับ อุ้ย อันนี้เป็น ขาตาลปัตรกับเป็นม้าหินอ่อนนะครับ แล้วก็มี แอ่งเขาเรียก <laughs> ตุ่มดินเผาคล้ายๆหม้อดินนะครับนะไม่ใหญ่นะ นี่ก็มีร่องรอยของก๊อกน้ำนะเนี่ยเนี่ยเป็นท่อ พี วี ซี เป็นที่เป็นหัวก๊อกน้ำเก่าครับ เป็นต้นกระบอกมี อ่าเป็นก๊อกจริงๆครับนะมีสายยางด้วยนะ มีสายยางรดน้ำต้นไม้นะเมื่อก่อนนะ นี่ครับ เนี่ยเป็น สายยางรดน้ำต้นไม้ ต้นกระบอกใหญ่มากครับ <laughs> ใหญ่มากกิ่งก้าน แผ่กิ่งก้านสาขากว้างใหญ่พอสมควร ก็ให้ร่มเงาแก่คนที่ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับหมดละสิ่งปลูกสร้างไม่เหลืออะไรละ ครับวันนี้พี่ทิดก็พามาเที่ยวชมสำนักสงฆ์ป่าช้านะครับ บ้านหนองแสงตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีแค่นี้ครับนะ <laughs> มีแค่นี้นะ ที่เหลือก็ผุพังหมดแล้วนะนู่นกุฏิเห็นหลังคาขาวๆแล้วก็ผุพังหมดแล้วนะ คือที่พักสงฆ์ป่าช้าแห่งนี้นะครับ เท่าที่พี่พี่ทิดได้ถามคุณตานะครับก็คือ ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ให้อยู่นะครับนะท่าน หมายความว่า <laughs> เขาไม่อยากให้เกิดความแตกแยกวัดป่าวัดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเลย ให้ยุบตรงนี้นะ ไม่ให้พระอยู่ ที่แรกก็เกิดปัญหานั่นแหละที่แรกก็คงมีปัญหาอะไรระหว่างพระกับโยมเลยครับ ต่อมาเขาก็เลยเอาไหนๆก็ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากอีกก็คือจบไม่ต้องให้พระอยู่เลยตรงนี้นะ ให้ให้ไปอยู่วัดบ้านหมดนะหรือว่าให้มีวัดบ้านวัดเดียวนะวัดป่าวัดป่าช้าก็เลยไม่ต้องมีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะแบ่งแยกวัดป่าวัดชั้นวัดคุณอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเกิดความแตกแยกในบ้านหนองแสงแห่งนี้นะครับชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านก็เลยปรึกษาหารือกันนะก็เลย ไม่ให้พระอยู่นะครับตรงนี้ไม่ให้พระอยู่ ก็ สิ่งที่ปลูกที่สร้างไว้ก็เลย <laughs> ปล่อยทิ้งให้ทรุดโทรมไปเลยอย่างนี้นะครับ ครับวันนี้พี่ก็พามาเที่ยวชมสำนักสงฆ์ป่าช้า บ้านหนองแสง ตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับก็คิดว่าครบถ้วน <laughs> ทุกซอกทุกมุมแล้วล่ะสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นก็คงไม่หลงเหลือแล้วล่ะครับ ปลวกกินหมดแล้วนะคงพังไปหมดแล้วล่ะนะ ก็จะเหลือแค่ร่องรอยสังกะสีเก่าๆที่กองอยู่กับพื้นให้เราเห็น ครับวันนี้พี่ทิดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับถ้าพี่ทิดได้ไปเจอถ้ำเงื้อมผาป่าเขา ที่ไหนสำนักสงฆ์ร้างวัดร้างสำนักสงฆ์ร้างที่ไหน ที่น่าสนใจพี่ทิดก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ทิดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ